สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งทีมงานหนุ่มกทมนะครับ หรืออาวเถียรนั่นเอง แม่นบ่ครับ ครับผม โอเคครับ มื้อนี้เป็นจั่งใด สภาพคนล้าง <laughs> สู้คือเก่า นอนอิ่มบ่
ครับผม
บั้งไฟเห็นไหม คนล้างก็นอนอิ่ม หรือเมียกวน นะครับ เมียกวนเบิดคืน โอ้ ทีมงานโสดนะครับ หนุ่มกทมนี่เป็นทีมงานโสดทั้งทีมเลยนะครับผม นี่นะครับผม นึกว่ามันเมียกวนนะครับผม เมียกวนนี่ให้พลิกนะครับผม เพราะว่าแบกไฟตากแดดเมื่อยหลายโกนนะครับ <laughs> เมียสะกิดเบิดคืนเลย เอามารอลุ้นรอเชียร์ครับ เหลือแต่หมานว่าอาจารย์ ได้คิวใดมื้อนี้ คิว 13 นะครับผม ผมได้ติดตามช่องลุงหลอดสิเห็นอาวเถียรสีเขียวจึ่งพึ่งอยู่ตลอดเวลานะครับผม เลขนี่แบบหวานเจี๊ยบเลยนะครับ เอามื้อนี้ก็ขอให้ได้เลข 400 นะครับ อาวเถียรนะครับผม หนุ่มกทมนั่นเองนะครับ มาแรงเหลือเกินนะครับผม โสดทั้งทีมเลยนะครับตอนนี้ เพราะว่าเมียบ่ได้มานำนะครับผม <laughs> มื้อใดเมียมาจั่งบ่โสดนะครับผม บุญหางามเฮ็ด บุ้ย สั้นอีหลีเลยนะครับ เอา ถือว่าเป็นหมัดเด็ดอีกหมัดหนึ่งครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ มาร่วมเชียร์บั้งไฟตื่นเต้นเร้าใจไปกับอาวเถียร รับรองหวานจะเลียบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ